น้ำเปล่า
นี่คือน้ำเปล่าครับ
เห็นไหมเห็นไหมน้ำเปล่ามันก็ยังขึ้นเนี่ยเลยเนี่ย
ใช่ใช่เพราะมันมี
อธิบายหน่อยน้ำน้ำเปล่า ถ้าน้ำเปล่าจะ
คือน้ำคือน้ำเปล่าเนี่ยอ่าจะจะไม่จะไม่จะไม่ค่อยมีแร่ธาตุอาหาร
จะไม่ค่อยมีแร่ธาตุอาหารอะไรเลย
แต่ถ้าแต่ในกรณีที่มีไฟกระพริบเนี่ยแปลว่า อ่าอาจจะมีสาร
ที่เป็นตัวนำไป
คือธาตุอาหารใช่ธาตุอาหารอย่างอื่นไม่สะอาดไงไม่สะอาด
มีบ้าง
มีสังกะสีมีแร่อย่างอื่น
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสารปะปน
ใช่ คือไม่บริสุทธิ์อ่ะเอาง่ายๆนะคะ
ครับ นี่มาดูแก้วที่หนึ่งครับครับปุ๋ยเคมีครับ
อันนี้คือปุ๋ยเคมี
อันที่หนึ่งครับ
ยี่ห้ออะไรตามท้องตลาด อ่าปุ๋ยเคมี
นะปุ๋ยเคมีก็เป็นตัวนำไฟฟ้าได้
ทำให้ไฟสว่างเพราะมีประจุไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ตัวนี้เราเหมือนสะพานไฟนะ ตัวนี้สะพานไฟ
ครับ
อันนี้คือสวิตช์
นี่เราล้างครับล้างก่อน
อันนี้ล้างล้างก่อนนะ อ่าอันนี้ยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งปุ๋ยเคมีเหมือนกัน
อีกยี่ห้อหนึ่งครับ ซึ่งมีความข้นเลย เป๊ะ
อ่าจะทำให้ติดไฟ
นี่
คือประจุไฟฟ้าของธาตุอาหารแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีประจุไฟฟ้า อ่าล้าง อันนี้คือ S-mattrix นะ
อันนี้ก็เอฟเอฟติกเหมือนกันมีธาตุอาหารเหมือนกันครับแต่เป็นออร์แกนิกครับ
อันนี้คือผลิตภัณฑ์ S-Matrix ของ S Angel ของเรา เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ไฟติดนะฮะ ทำให้ไฟติด คือธาตุอาหารของเรามันครบ แต่ที่สำคัญคือทุกตัวที่มีไม่ว่าจะเคมีหรือออร์แกนิกเนี่ยมันทำให้ติดไฟ แต่ของเราคือออร์แกนิก ไม่มีเคมี ใช่ ไม่มีสารตกค้างเนี่ย ตะกอนตกค้างจะเห็นว่าหนานะ ถ้ามองดูดีๆนะคะ มันจะตกค้าง ก็จะทำให้ดินดินแน่น ปุ๋ยยี่ห้อนี้บอกละลายช้า แต่มันจะระเหิดระเหยหายไปในอากาศโดนชาล้างไว้บ้าง พืชเอาไปใช้ได้หรือเปล่า น่าจะไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า
โอเค นี่คือนี่นี่นี่คือการทดสอบด้วยหลอดไฟฟ้า
อืม
ว่าตรงนี้มันมีทำไมถึงนำไฟฟ้าเพราะว่ามีแร่ธาตุพวกสังกะสีพวกแร่ธาตุต่างๆที่เป็นตัวนำไฟฟ้าอยู่แล้วที่พืชต้องการ
ตัวนำ
ของเคมีของเคมีเข้มแต่เป็นเป็นเคมีไงแต่นี่เป็นออร์แกนิก โอเค เสียไหม
พอ